เนี่ยอันนี้คือน่องลายอันเนี้ย คือน่องลายครับเนี่ยที่พี่เห็นเมื่อกี้
อืม
มันจะมาเป็นก้อนอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เราก็ค่อยๆตัดบางชิ้นก็มีลายเนี่ยอันชิ้นนี้มีลายบางชิ้นก็ไม่มีลายก็ต้องเอามาตุ๋นใหม่
ตัดออก อืม อืม
อันนี้คือน่องลาย
น่องลายโอเค
แต่น่องกรอบเนี่ยมันหายากคล้ายๆว่าวัวตัวนึงมีแค่2 ชิ้น
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้เรามากินเนื้อกันนะครับทราบไหมฮะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยคนไทยเนี่ยกินเนื้อ290,000กว่าตันต่อปีนะฮะ ตันนะครับเยอะมากๆและตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นประมาณปีละ 10%นะท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบกินเนื้อในราคาย่อมเยานะครับชอบความคุ้มค่าชอบกินเนื้อที่มันหาได้ทุกที่เนี่ยต้องตามมากินกับผมร้านนี้เลยฮะเดี๋ยววันนี้พาไปลุยของอร่อยกันไปครับ น่องกรอบนี่รสชาติมันต่างกับน่องลายป่ะครับ
น่องลายเนี่ยจะเป็นน่องลายตุ๋นครับ
น่องลายตุ๋นอ่ะฮะ
มันจะเป็นก้อนๆน่องลายตุ๋นนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าน่องกรอบเนี่ยมันจะเป็นมาแท่งๆคล้ายๆกับว่าเป็นเนื้อสดแล้วเราจะไม่ตุ๋นเลยเราจะลวก
อ๋อ
มันจะเด้งๆที่เขาบอกว่ากรอบเพราะเอ็นมันจะเยอะ
อ๋อ อ๋อโอเค
เพราะเอ็นมันจะเยอะ
ครับโอเค
ถ้าอยากดูมาดูนี่พี่น่องนี้เนี่ยเอาให้ดู
ได้ครับ
อันเนี้ย อันนี้คือน่องลายอันเนี้ย คือน่องลายครับเนี่ยที่พี่เห็นเมื่อกี้
อืม
มันจะมาเป็นก้อนอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เราค่อยๆตัดบางชิ้นก็มีลายเนี่ยอันชิ้นนี้มีลายบางชิ้นก็ไม่มีลายก็ต้องเอามาตุ๋นใหม่
ตัดออก อืม อืม
อันนี้คือน่องลาย
น่องลายโอเค
แต่น่องกรอบเนี่ยมันหายากคล้ายๆว่าวัวตัวนึงมีแค่2 ชิ้น
โอ้โห
2 ชิ้นอย่างเงี้ยครับ
เล็กๆเลย
บางร้านเขาก็ไม่มีให้
อ่า ผมไม่เคยเห็นเลยผมปกติจะเห็นน่องลายใช่แค่นั้นเลย
ส่วนใหญ่ น่องกรอบส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกที่เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเนื้อทองคำอะไรแถวเหม่งจ๋าย
อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะใส่ชิ้น2
ครับ
ชิ้นกับ บางอันจะเป็นน่องกรอบพวกร้านใหญ่ๆอย่างนี้แต่ว่า
ครับ
ผมเพิ่มเป็นที่สัตว์เขียวเขาหาให้ได้แต่ได้ไม่เยอะนะ
อ่า
สมมติผมอยากได้สัก4 เส้นอย่างเงี้ยผมต้องสั่งเขาล่วงหน้า2 วัน
ครับ
เขาก็จะเก็บไว้ให้ค่อยๆเก็บไว้ให้อะไรเงี้ย
ถ้างั้นคือเมื่อกี้ผมสั่งน่องกรอบไปแล้ว
นะ
ไหนๆมาแล้วผมว่าผมสั่งน่องลายด้วยดีไหมมันจะได้รู้ถึงความแตกต่างเนาะ
น่องลายมันอยู่ในหม้อไฟอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว
มี
อ๋อ
น่องลายมีหม้อไฟมีโกเบอยู่แล้วครับ
โอเคโอเค อ๋องั้นไม่ต้องสั่งเพิ่ม
ไม่สั่งเพิ่มครับนี่ไงน่อง
เดี๋ยววันนี้มาดูน่องกรอบกับน่องลายกันว่าต่างกันไงฮะ
เนี่ย ผมเอาให้ดูเลยเพิ่งมาตอนเช้าเนี่ยครับ ถ้าน่องกรอบมันจะมาเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเพิ่งมาเมื่อ
นี่นะครับ น่องกรอบ
เนี่ยคือมาเมื่อเช้าเป็นแบบนี้
อ๋อ
ตัวหนึ่งมีแค่สองเส้น
ตัวหนึ่งวัวตัวหนึ่งมีสองเส้นโอเคหายากมาก
ใช่ครับ มันจะหายากแต่ว่า
อืม
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่พอขดแล้วมันจะกรอบๆหน่อยครับเพราะเอ็นมันเยอะ
ครับ
เห็นลายไหมหั่นออกมาลายมันจะแบบเยอะมาก
อืม ครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูครับพี่
ได้ครับชิมดูครับ
ขอบคุณครับ เอาละฮะเนื้อน่องกรอบครับเดี๋ยวเรามาชิมกันวันนี้เจอส่วนพิเศษนะฮะ เนื้อส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีแค่2เส้นในวัวนะฮะเนื้อน่องกรอบเดี๋ยวมาลุยกัน เอาละฮะเข้ามานั่งในห้องแอร์สบายๆนะครับต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ย ใหม่แกะกล่องเลยนะฮะเพิ่งเปิดมาได้เดือนกว่าเอง ข้อดีนะครับร้านนี้คืออยู่ริมถนนนวมินทร์เลยอยู่ตรงเยื้องๆกับฟู้ดแลนด์นะฮะใกล้ๆทางเลี้ยวเข้าซอยโพแก้วลาดพร้าว101และที่สำคัญคือร้านนี้มีที่จอดรถเยอะมากเลยสะดวกสบาย และกินหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ มีห้องแอร์นั่งครับ สบายๆเลย ตอนเดินเข้ามานะฮะก็ได้คุยกับพี่เขาพี่เขาบอกไว้แล้วว่าที่เนี่ยมันจะมีเนื้อส่วนที่แบบ หายากหายากอยู่ นอกจากปกติเราจะคุ้นเคยกับพวกเนื้อน่องลายใช่ไหมเนื้อโกเบ ซึ่งพี่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเนื้อส่วนหายากด้วยฮะเรียกว่าเนื้อกรอบเนื้อกรอบมันจะแบบ มี texture มีรสชาติที่ต่างกับเนื้อน่องลายนิดนึง วัวหนึ่งตัว มีแค่2เส้นเองนะครับสามารถสั่งมาได้ แบบที่ผมสั่งมาในวันนี้นะฮะเสริมจากหม้อไฟหม้อไฟที่หม้อละ290 บาท ปริมาณเนื้อคับคั่งมากๆพูดอย่างนี้เลยดีกว่า ทีนี้เนี่ยเวลามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้นะครับเราทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า ความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวเนื้อของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมาจากเมืองจีนอยู่แล้วคนไทยก็มา adapt เอาเองมาใส่เครื่องปรุงนะฮะที่ให้เข้ากับ ปากคนไทย เติมใส่น้ำจ้งน้ำจิ้มแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เมืองจีนหรือไต้หวันนะฮะ ส่วนมากร้านเขาจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวทำมือเส้นสดที่นู่นนะจะเป็นอย่างนี้เกือบแต่พอมาบ้านเราเนี่ยมักจะใช้เส้นที่มาจากโรงงานซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันคือมันจะมีสารกันบูดเยอะ ถ้าใครที่ยังไม่อยากเป็นมะเร็งลำไส้หรือยังไม่อยากเป็นมะเร็งเดี๋ยวฟังข้อมูลตรงนี้ดีนะครับผมรู้มาว่ามันจะมี สารกันบูดอยู่2ตัวฮะ ขึ้นตรงนี้ benzoic กับ sorbic acid ซึ่งมีปริมาณเยอะมากในเส้นใหญ่ เส้นใหญ่เส้นเล็กก๋วยจั๊บมีเยอะมากและคนไทยชอบกินมากร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านขายแบบนี้หมด straight from the โรงงานเลยเพราะอะไรเพราะมันถูก มันเก็บได้นานฮะปี2ปี และวิธีการเตรียมคือไม่ได้อะไรเลยลวกเส้นแป๊บเดียวเสิร์ฟ คือมัน ถูกมันง่ายต่อเขา แต่เราเป็นคนกินเนี่ยถ้าเกิดเรากินทุกวันกินทุกอาทิตย์เนี่ย ระวังมะเร็งลำไส้จะถามหานะฮะอันนี้ไป search Google ได้เลยมันมีในปริมาณที่เยอะมากสารกันบูดพวกนี้ ระวังให้ดี วิธีที่ดีที่สุดครับ นี่ผมเลือกนะฮะ ผมเลือกกินบะหมี่เหลืองครับบะหมี่เหลืองหรือวุ้นเส้นจะปลอดภัยหน่อยหรือเวลาคุณสั่งหม้อไฟแบบที่ผมกินอยู่ตอนนี้กินกับข้าวเปล่าหรือกินเนื้อสดๆไปเลยลุยงี้ไปเลยปลอดภัยกว่านะครับเดี๋ยวไปดูรสชาติกัน <laughs> นี่นะฮะร้านใหม่แกะกล่องครับกับ เนื้อสด เนื้อสดเนี่ยไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวเลยนุ่มๆนุ่มๆ แล้วก็ตัวน้ำซุปเนี่ยมีความหอมแบบบางๆนะฮะไม่ใช่รสจัดนะ นี่ครับเนื้อตัวหายากเนื้อตัวเนื้อแก้วนี่เนื้อกรอบ texture ดีมาก กรึบกรึบ กรึบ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  เคี้ยวมันมาก เหลืองดีมาก ดีมาก คือถ้าเกิดคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวรสจัดๆเนี่ยอย่างแบบต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย มากินร้านนี้ได้เพราะถ้าเกิดต้องการรสจัดก็แค่ปรุงเอาเนี่ยเขามีเครื่องปรุงวางมาให้เนี่ยพริกน้ำส้มพริกป่นน้ำปลาปรุงเอาเองฮะแต่เบสรสชาติของตัวหม้อไฟเนี่ยมันกินได้เรื่อยๆไง มันมีหอมเครื่องเทศ หอมยาจีนแล้วพี่เขาบอกว่าหม้อไฟที่นี่นะตัวน้ำซุปอะ เป็นของเมื่อวานนะ คือเวลาเขาขายเสร็จเขาจะไม่ทิ้งน้ำซุปทั้งหมดเขาจะเก็บหัวเชื้อไว้นิดหนึ่งแล้วเอาไปผสมกับน้ำซุปใหม่เพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นของการเคี่ยวฮะนี่คือเคล็ดลับเลย
แก้วน่องลาย
เขาบอกมาเมื่อกี้
จะเอากี่อย่างมันก็มีหลายอย่าง ไม่เอาเนื้อแก้วน่องลายโกเบ
นี่นะครับ
หรือไม่เอา
นี่
แล้วแต่ป้านะ
3 2 1ลุยฮะ
แก้วน่องลาย แล้วโกเบ ได้หมดใช่ไหม ได้หมด แล้วก็มาสั่ง
กรึบกรับกรึบกรับ
โอเค เอาทุกอย่างไม่เอาแค่ ข้าวเปล่าด้วยไหมคะ ข้าวเส้นไม่ใช่ตอนนั้น เส้นมันจานเท่าไหร่ จานหนึ่ง5 บาท จานนะคะ เส้นอะไร เส้นอะไรคะ เส้นหมี่ใช่ไหม หมี่ขาวจ้ะ
เนื้อดีๆฮะมันต้องลุยฮะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าแข็งของนะคะ
ไปครับ
ได้ ขอบคุณค่ะ
texture ดีมาก เยี่ยมไปเลย
เด็กก็ห้อง
กินบะหมี่อย่างนี้บะหมี่คลุกกระเทียมเจียวมาแล้ว
นี่ไง
บะหมี่นี่เขาคลุกกระเทียมเจียวมาให้หอมๆนะฮะ
ไม่ใช่ อันนี้อีกแบบนึง เดี๋ยวไป ไม่ใช่ก็คว้าหันไปดู
สุดยอด
เหลือหน่อทอด
อากาศเย็นๆหม้อไฟอุ่นๆเนื้อกรอบๆเนื้อจุยซี่
ไม่ต้องมี ป้าไม่
ต้องมาลอง
เป็นสูง
ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ถนนนวมินทร์นะฮะมาง่ายสะดวก แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยากจะกินหม้อไฟ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวก็จะเริ่มต้นราคาประมาณ 70-80 บาทไม่แรง แล้วถ้าเกิดคุณไม่กินเนื้อคุณก็มาได้เพราะที่นี่ไปถามมาแล้วมีหมูนะมีพวกหมูสไลด์มีหมูตุ๋นอย่างเงี้ยมีมาได้เลยนะครับ
ไม่ใช่เนี่ย
โอ้น้ำซุปคล่องคลอนะฮะ เราซดน้ำซุปเสร็จก็ ต่อด้วยเนื้อโกเบ เนื้อโกเบแต่เป็นเนื้อส่วนท้องนะฮะ จะมีความเนี่ยเขาตุ๋นมาจนเปื่อยแล้ว เปื่อยๆยุ่นๆ ไปครับ
20 กว่า
สุดยอด หอมมาก
ตอนนี้ ขายไปแค่
อยากกินเผ็ดก็เติมพริกลงไปอีกนะฮะ อยากกินเปรี้ยวก็ ใส่น้ำส้มเข้าไป แต่เนื้อสดที่นี่อร่อยมาก
ได้ประมาณ20 บาท
มีความกรุบกรอบ
ที่แล้วก็แรงนะ
เพลิดเพลินเพลิดเพลินเนื้อที่นี่การันตีนะฮะ
ไม่ต้องใช้คำว่าเปิดดูวิทยา
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกเรียนบอกว่า
นี่
เสียดายค่าเงิน
ลูกชิ้นเนื้อก็เป็นของดีนะครับ texture ดีมาก
มันได้เหมือน
ไปเลย ร้อน <laughs> สุดยอดมากๆนะครับกับหม้อไฟร้านนี้นะฮะนี่เปิดมาได้เดือนกว่าอีกไม่นานรับรองร้านนี้แมสแน่นอนนะครับหม้อไฟต้องสั่งเนื้อกรอบต้องสั่งหรือถ้าเกิดใครไม่ชอบเนื้อกรอบอยากจะสั่งโกเบเพิ่มอยากจะสั่งเนื้อสดลวกจิ้มอย่างอื่นเพิ่มเขามีหมดนะฮะเอาละครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะขอตัวไปกินก่อนสวัสดีครับ เนื้อเนื้อฮะเนื้อเนื้อ
Time turned out to be a thing that burned me in the end. But pain is just a season, all the worst things always mend. My heart doesn't break even, no, I'm trying to learn to be okay with it. 'Cause if I can't love me in pieces, then it won't work when I'm fixed.